เช็คหลอด LED ว่าขาดหรือไม่ขาดทำอย่างไรไปดูกันครับ ใช้มัลติมิเตอร์นะครับ แบบเข็มนะครับ ตั้งค่าไว้ที่ย่านคูณ1นะครับผม นำขาทั้งสองข้างนะครับ สีแดงและสีดำนะครับ มาจี้ที่ ขั้วหลอดของ LED เลยนะครับ ลองจิ้มดูทั้งสองฝั่งนะครับ ถ้าไม่ติดลองสลับอีกฝั่งหนึ่งดูครับ จากแดงไปดำ ถ้าติดแสดงว่าหลอดนี้ยังใช้งานได้นะครับ แต่ถ้าไม่ติดแสดงว่าหลอดขาดนะครับ ส่วนใหญ่วงจร ของหลอด